ยิวฉัตรมงคลค่ะถึงขนาดที่ทนไม่ไหวนะคะออกมาโพสต์ฟาดคนที่ดูถูกว่าเนี่ยยิวเกาะเมียกินไปวันๆเห็นแค่เจนนี่ทำงานไม่เห็นทำอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆแน่นอนกันว่าก่อนหน้านี้เราจะทราบกันดีนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งก็คือสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็มีการคบหาดูใจแต่งงานกับยิวแล้วก็มีโซ่ทองคล้องใจก็คือยูจินค่ะเรียกได้ว่าก้าวผ่านทุกดราม่ามาจนปัจจุบันนี้ทางด้านของเจนนี่เนี่ยก็เป็นที่รักของใครหลายๆคนด้วยความจริงใจความกตัญญูเลี้ยงดูครอบครัวนะคะแน่นอนค่ะว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยโห กว่าจะฝ่าฟันดราม่ามาขนาดนี้นะคะเธอก็เรียกได้ว่าหลายคนรู้สึกว่าความดีของเธอมันก็มีมากมายไปหมดเนาะเธอก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วครอบครัวเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเธอก็เป็นคนขยันทำงานคนนึงนะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าทำงานแบบชนิดที่ว่าติดติดติดกันเลยเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดีส่วนในด้านของยิวฉัตรมงคลค่ะก็ออกมาโพสต์ฟาดคนที่ดูถูกว่าเกาะเมียกินนะคะเพราะว่าเจนนี่ทำแต่งานใช่ไหมคะเห็นแต่เจนนี่ทำงานอย่างเดียวเลยตัวเขาเองเนี่ยก็เลยออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเหมือนกันค่ะบอกว่าขายชาขายสบู่ได้วันละล้านไม่พอใช้ครับเขาว่าผมต้องเกาะเมียกินไปวันๆเห็นแต่เจนนี่ทำงานคนเดียวยิวไม่ทำการทำงานเลยครับอุดหนุนชาผมได้นะครับจะได้ฉลาดขึ้นเขาก็มีการออกมาไลฟ์สดอยู่บ่อยๆนะคะหลายคนก็อาจจะแบบอ้าวยิวไม่เห็นเป็นตำรวจเลยไม่เห็นทำอะไรเลยแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาก็มีการไลฟ์สดขายชาปกติแล้วเนี่ยเขาจะเอาน้องยูจินมานั่งขายของด้วยอะไรด้วยซึ่งแน่นอนค่ะว่าเงินเดือนแต่ละเดือนที่ขายชาขายสินค้าของเขาเข้ามาแต่ละเดือนไม่ธรรมดานะคะไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆเกาะเมียกินไปวันรายได้เขาหลักล้านเลยทีเดียวค่ะ